นี่แหละบางท่าน มองไปที่เรื่องของระบบภายนอกไม่ใช่เรื่องของเกมเนี่ยพอเห็นสนามแล้วก็ค่อยไม่ค่อยอยากไปแล้วเพราะว่าโอ้ไปสนามบอลฉี่ลำบากเข้าห้องน้ำลำบากก็ไม่อยากไปอ่ะดูอยู่บ้านดีกว่า
ไอ้อย่างพวกเราเนี่ยนะเอาพูดตรงๆคนฟังเนี่ยผู้ชายเนี่ยมันง่ายขออนุญาตจะเอาตรงขออนุญาตนะข้างต้นไม้ข้างกำแพงอะไรก็ว่าไปแต่จริงมันไม่ควรหรอก
อ่าอ่า อืม
แต่เราพูดถึงความง่ายของผู้ชายแต่ผู้หญิงอะ
อืม
คุณคิดว่าผู้หญิงจะเข้าสนามบอลเนี่ยมูลค่าของฟุตบอลมันขนาดไหน ผู้หญิงสวยๆเข้าสนามฟุตบอล
ครับ
มันเป็นประโยชน์อยู่แล้วถูกป่ะ
ครับ
มันก็สร้างความสนใจก็ว่าไปอะไรเงี้ยเอางี้คุณต้องคิดอะไรมากคนเปิดผับเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยเขาไปจ้างผู้หญิงสวยๆเข้าไปในร้านเนี่ยเขาจ้างนะเพื่อให้ผู้ชายตามผู้หญิงสวยๆไป เข้าใจป่ะมันคือหลักการดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมก็ฟังมาอีกทีผมไม่มีความรู้นะ
อ๋อผมกำลังจะถามเลยว่ารู้ได้ยังไง
ผมฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งค
<laughs> แต่ผมจะถามเลยว่าพี่รู้ได้ไง
ราวนี้ เราบอกว่าหลักการพวกนี้มันไม่ต่างกันหรอก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้าอยากให้จุดศูนย์รวมฟุตบอลน่ะมันเป็นแบบที่ที่ใครก็อยากไปเหมือนที่มีคอนเสิร์ตต้อม
อืม
คอนเสิร์ตบัตร ผมถามเลยคนบ่นบัตรแพงบัตรคอนเสิร์ต 6,000 8,000 12,000 ก็เห็นแม่งหมดทุกงานนะ ถูกไหมแต่ฟุตบอลทำไมมันเหลือบัตรมันไม่ได้กี่บาทนะดังนั้นก็ช่วยกันหน่อย
อืมนะครับแล้วก็เรื่องของระบบการเดินทางก็แหละผมว่าถ้าระบบคมนาคมหรือว่าระบบการเดินทางเนี่ยดีนะเชื่อว่าคนจะเดินทางไปชมฟุตบอลเต็มสนามนะเพราะว่าคนไทยก็เชียร์ฟุตบอลไทยอยู่แล้ว